สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมนะครับ Meliodas ใน WarZ เซิร์ฟเวอร์ ห้าจี นะครับและแล้ววันที่ผมเนี่ยรอคอยก็มาถึงนะครับในวันที่เสียงของผมเนี่ยกลับมาเป็นปกติแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้ววันนี้ผมบอกเลยว่าผมเนี่ยฟิตมากๆนะผมก็เลยให้แอดมินหนึ่งเนี่ยจัดของเกียร์ให้ผมแบบแน่นๆนะซึ่งวันนี้ผมคิดวิธีการแกล้งเด็กมาแบบเต็มๆอ่ะเพราะว่ากูมีเวลาพักผ่อนเยอะมากนะแล้วก็สำหรับใครเนี่ยที่โดนผมแกล้งในคลิปนี้นะก็อย่าลืมทักไปหาแอดมินหนึ่งเพื่อรับของปลอบใจด้วยนะครับแล้วก็สำหรับใครเนี่ยที่เป็นสายฟาร์มนะครับกำลังมองหาเซิร์ฟเวอร์เล่นอยู่ซึ่งตอนนี้เซิร์ฟเวอร์ ห้าจี เขากำลังจัดกิจกรรมฟาร์มนะซึ่งผมบอกเลยว่าแจกเยอะชิบหายนะซึ่งสำหรับใครเนี่ยที่ฟาร์มได้ที่หนึ่งนะครับจะได้ตัวละครมูลค่า สองพันห้าร้อย และที่สองเนี่ยจะได้ตัวสั่งทำ หนึ่งพันห้าร้อย นะแล้วก็อันนี้ก็ได้ตัวละครโคตรยากซึ่งการแข่งขันนี้จะแข่งกันเจ็ดวันเจ็ดคืนคือมึงไม่ต้องนอนไหนเฮียการแข่งเนี่ยคือมึงแบบเฮ้ยเดี๋ยวกูฟาร์มสิบสองชั่วโมงมึงฟาร์มสิบสองชั่วโมงคือแบบเหนื่อยท้อแล้วก็แค่นั้นยังไม่พอสมมุติว่าเราฟาร์มได้ที่หนึ่งใช่ไหมแล้วเราล่าบอสดำคือเรามีโอกาส เก็บสะสมพวกนี้เพื่อไปแลกปืนมูลค่า แปดพัน บาทซึ่งผมบอกเลยว่า กูกูก็ไม่รู้ว่าต้องฟาร์มเท่าไหร่อ่ะถึงจะได้อะแต่มีโอกาสได้นะแล้วก็สำหรับใครที่ฟาร์มบอสดำเก่งๆคือมีของ damage แรงๆเนี่ยมีโอกาสรับเซตไซตามะด้วยก็คือ มีโอกาส drop อะใช้คำนี้ดีกว่าผม <laughs> พูดติดๆขัดๆจริงๆไม่ได้ทำคลิปนานแล้วก็เซตไซตามะสำหรับใครที่คือแอดมินเหน่งอะมันโง่ครับผมบอกเลยเซตนี้เขาไม่ได้ขายกันพันเดียว ล่าสุดผมไปเช็คในกลุ่ม เซตละพันหกซึ่งแพงชิบหายพันหกอะคือไอของโปรโมชั่นเนี่ยผมกล้าใช้คำว่ากระจอกไปเลยเจอเซตไซอะเซตละพันหกอะเนี่ย ไม่ใช่ตามองไม่อยู่ในสายตาด้วยไอ้เหี้ยเนี่ยของทั่วไปเลยอะเจอเซตไซวิธีอะแล้วก็อันนี้ก็คือของสุ่มซึ่งพูดถึงของสุ่มแล้วผมบอกเลยว่าเซิร์ฟเวอร์นี้กล่องสุ่มหนึ่งร้อยห้าสิบเปิดโคตรเท่โคตรเฟี้ยวผมกล้าพูดเลยว่าเป็นระบบเปิดกล่องที่ ใช้คำว่าไงอะน่าจะสวยสุดใน WarZ ตอนนี้แล้วมั้งน่าจะแบบเท่สุดด้วยซึ่งผมบอกเลยว่าโอ้โหกูอวยเหมือนเซิร์ฟตัวเองไอ้เหี้ยเอ้ยกูไม่รู้ว่ากูเปิดเซิร์ฟตัวเองกูจะอวยขนาดนี้หรือเปล่าวะนี่คืออวยเกินแล้วก็อันนี้สำหรับใครที่ตามผมมาก็อย่าลืมไปโพสต์ล้ำนะผมก็คงไม่อธิบายเพราะว่า เดี๋ยวเสียงกลับไปแหบอีกพูดเยอะเหลือเกิน แค่เปิดคลิปก็สามล้านชั่วโมงอะมั้ง สุ่มครั้งละห้าร้อยอ๋อคือใช้ จี ซี สุ่มพวกเนี้ย มีโอกาสได้รับไอ้นี่ด้วยนะครับเขาเรียกว่าอะไรอะได้รับไอ้ของไปค้าปืนอะ เออแล้วผมลืมบอกไปอย่างหนึ่งเซิร์ฟเวอร์นี้ผมไม่รู้ว่า ผมมั่วหรือเปล่านะแต่ว่าตอนผมยิงบอสอะผมได้ จี ซี ด้วยนะเว้ย ผมก็ไม่แน่ใจว่าได้หรือเปล่าเนี่ย ผมไม่รู้ว่าแลกยากเปล่าโอกาส drop แต่ผมส่วนตัวกูไปฟาร์มบอสดำมาแล้ว ไอ้เหี้ยเอ้ย drop อย่างเกลือนี่ผมลองให้ดู คือผมพูดเลยนะตอนผมกดเปิดกล่องครั้งแรกอ่ะผมเออเลยไอ้เหี้ยคอมกูค้างเพราะว่าทำไมมันเป็นอย่างนี้ ดูดูทุกคน จริงๆผมเปิดกล่องเล่นไปหมดแล้วเหลืออยู่เก้ากล่อง ซึ่งถ้าเราเปิดสิบกล่องอ่ะมันจะขึ้นแบบเนี้ย ทั้งหมดสิบช่อง ซึ่งผมบอกเลยว่าโคตรเต้ อืม ได้ละ แต่แปลกใหม่จริงนะครับสำหรับระบบนี้ สำหรับส่วนตัวผมว่าเปิดทีละกล่องอ่ะคุ้มนะ แต่ที่ผมเปิดกล่องมาคือแม่งเท่เกิน คือกล่องห้าสิบมึงอ่ะ ผมกล้าใช้ว่าลูกเมียน้อยเลยอ่ะ คือแบบได้ของโคตรวิธีการเปิดกล่องโคตรสวยดูดิ ไม่มีความเท่เลยโคตรทั่วไปเลยอ่ะ เหี้ยมีตอนแรกผมคิดว่าห้าสิบก็เขาน่าจะทำนะแต่เหมือนแบบแค่ห้าสิบบาทเองหนูเอาแบบเปิดทั่วไปอย่างงี้ไปแหละอย่าไปยุ่งยากเลยไปเลยตะโกไปแกล้งคนฟาร์มดีกว่าแล้วก็วันนี้กิจกรรมชิงธง กูจะแกล้งคนชิงธงอีกเดี๋ยวผมอ่ะจะกดชิงธงใช่ปะแล้วผมก็จะเอาของเกียร์อ่ะไปยิงเด็ก แล้วผมก็จะเอาธงอ่ะวิ่งหนี <laughs> แม่งด่าเล่นคือเหงาอ่ะไม่ได้เจอพบเจอคนนานอ่ะ ขอหน่อยละกันนานๆจะแบบอยากโดนด่า โอ้กิจกรรม พูดต้นคลิปก็เป็นสิบนาทีแล้วมั้ง นานจัดอะ โอเคหลุด very good คือทุกครั้งเลยนะเว้ยเวลาผมเปิดกล่องอะ ทุกรอบเนี่ยกูถึงต้องเปิดคลิปหลายรอบไงงั้นคลิปนี้จะไม่มีการเปิดแบบ ไอ้นี่แหละกูต้องไปดูรหัสผ่านอีกแม่งเอ้ยลำบากกูอีก แค่เปิดคลิปก็ตายแล้ว ผมไปดูก่อน เด้งดีเหลือเกินนะเปิดกล่องเสร็จอะ นี่เชื่อไหมผมเปิดคลิปครั้งที่ประมาณ ครั้งที่สิบได้อะผมว่าเกินสิบด้วยอะ เพราะแม่งหลุดอย่างเงี้ยกูไม่แปลกใจไม่เสียงกูแหบ นี่สามสามหนึ่งหนึ่ง นี่เดี๋ยวให้แอดมินไปเปลี่ยนเอากูบอกพาร์ทเลยสามสามหนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์นี่บอกรหัสแอดมินด้วยเฮียไปเปลี่ยนเองละกัน สร้างความลำบากให้แอดมินอีก เดี๋ยวไหม <coughs> โอ้ยไออีกกู แอดมินถามผมว่าเสร็จยังครับพี่เสร็จเฮียอะไรหลุดเป็นร้อยรอบอะแอดมินเองเอ้ย ครั้งเนี้ยจะไม่มีการออกแล้วต่อให้แม่งช้าๆไงผมขอโทษด้วยแล้วกันคนดู ได้สักทีเหอะอย่าหลุดโอเค very good โอเค no drop อันนี้ no drop ผมหลั่นล้าได้เต็มที่เลย และแหล่อะ
ไอ้เหี้ยมันจะตายวันไหนวะเนี่ย
เฮ้ย โอ้ยมันฟาบอสอยู่ไอเด็กมันบอกว่าไอ้เหี้ยมันจะตายวันไหนวะเนี่ย
โอ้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 พี่
ของกู
เจ็บป้าสองนัดเจ็บดิ
<laughs> ฟาบอสอยู่เหรอ
เฮ้ยพี่ใส่มา
โอ้โหใส่กู damage โคตรแรงอ่ะยิงนัดเดียวตายอ่ะ อุ้ยโดนสูงด้วยเหรอ ทำไมผมโดนสูงอ่ะมันคือเอฟเฟกต์ฆ่าคนเยอะเหรอ อ๋อมันคือเก็บพวกเหรียญนี้ความสามารถ เฮ้ยมันอยู่ตรงนั้น
เฮ้ยมาแล้วมึงยิงทำไมวะมึงเป็นใครวะไอ้สัส
<laughs> มึงมาแล้วมึงยิงทำไมวะมึงเป็นใครวะไอ้สัตว์กูคือกบฏ
เว้ย ขอของหน่อยอ่า
กูคือผู้ก่อกบฏ
เออพี่เขายิงผมอีกแล้ว
ปืนลูกตู่ไปดิ
โอ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เฮ้ยพี่พี่ยิงผมพี่พี่ เอฟ ซี ครับพี่พี่พี่ยิงผมพี่พี่ผมเอฟ
นี่ไง
ซี ครับพี่พี่พี่เฮ้ยแอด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 ผมรู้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 
ขอขอดูกระสุนก่อน
อินเดซิกิดัก
เดี๋ยวแอดมาแอดมา
มิโลอีซีกิดักมิโลอีซีกิดัก
โอเค ไอ้จะเป็นไปได้เลย
ผมรู้จักพี่มิโลซีกิดัก
ไอ้ได้ชื่อกูวะ
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
เอาปืนลุงตู่ยิงแม่งเลย
ขอของหน่อยแอด โอ
นี่อ่ะ
โกโก้เกลือ
้ยใจเย็นดิ
พี่ยิงผมพี่พี่พี่
อย่ายิงเพื่อนยิงเพื่อน
กูมาละวาดไม่มีการปาณีใครทั้งนั้นน่ะวันเนี้ยไม่ได้มาเป็นมิตรแต่มาเป็นศัตรู
แล้วทำไมกูเก็บของไม่ได้วะไอ้สัตว์
เฮ้ยมันด่ากูใครด่ากู
โอ้แม่งแกล้งเด็กไว้เฮีย
จริงนี่ผมเชื่อ
เฮ้ย ไอ้นี่มันวิ่งเร็วจังอะ
ปืนแม่งก็ไม่ได้เบาๆเลยนะ
เวลาปืนอะไรมายิงเนี่ยพี่พี่ยิงผมดิพี่เป็นแอดปะเนี่ยโหลว่าแอดตัว
แล้วกูทำเหี้ยอะไรวะ
มันบอกว่า
ว่าแอดตัว
พี่เป็นแอดเหรอ
เฮ้ยเบอร์สองอยากโดนยิงว่ะแอน
เฮ้ยไหนวะใครโดนยิงวะ
มึงมาจัดกูหน่อยดิ
แอดต่อยกับผมบอกมาดิ
คือไอ้ยิงไอ้พวกเนี้ยคือเขาไม่หัวร้อนหรอกครับเพราะว่า
มึงหาเจอ มึงมามึงมามึงเป็นกูรู้มึงเป็นแอนมึงหากูเจออยู่แล้ว
มันคือของไม่ตกไง
มาดิมาดิมาดิอ้าว
มึงลงมา
แต่ถ้าเราไปแกล้งคนของตกอ่ะ เขาด่ากูกระจุยแน่
มึงจะยิงทำเหี้ยอะไรวะ
นี่มึงฟาร์มกันอยู่เหรอ
แอดยิงผมแอดแอดยิงเขาทำไมแอด
เฮ้ยกับผม
<laughs> มึงยิงเขาทำไมเออเชื่อปะเดี๋ยวอนาคตแต่มันร้อนแน่ตอนนี้อาจจะยังไม่ร้อนนะเพราะว่าอุ้ยปั๊มยาออโต้ด้วยตัวคอนี่ไงมึงสู้เหรอมึงเถียงเหรอ
เฮ้ยดูมันยิงกูอ่ะกูมืดเลย มันมาแล้วมันมาเลี้ยว
มึงใส่เทสโหดเหรอแรกๆก็ไม่ร้อนหรอกกูดูนี่จะทนกูได้สักแค่ไหนวะ
แอดไม่มีทางยิงกูตายกูพูดตรง
นี่ไงมึงจะทนกูได้สักกี่น้ำผมบอกเลยแรกๆก็แบบเอ้ยแอดมินแอดมินจะยิงผมครับ หลังๆอ่ะไอ้เฮียแอดมินมึงทำกูทำไมนี่
แอดดู
เริ่มแล้วเริ่มแล้ว
ทำไมผมเก็บแล้วมันไม่ได้วะ
นี่ไง
ตีมันไล่ยิงไก่ทำไมวะ
โอ้ยสีดาวมา
มันไล่ยิงไก่ทำไมวะ
เอ
นี่ไง
เก็บเลยเก็บเลยเก็บเล้ย
ยไล่ยิงเขาทำไมพี
เอ้า
ขอบคุณ
่
การกวนกูเนี่ยตัวป่วนเลย
ครับ
ใครจะฟาร์ม
พี่เขาไม่มีของพี่เขาจะไล่ยิงเขาเถอะผมขอร้อง
ผมขอร้อง
แต่แอดแม่งอันนั้นกว่ากูอ่ะ
เดี๋ยวดูนะครับทุกคนเชื่อไหม
ยศน้อยกว่ากูอ่ะ
แอดแอด
เด็กในเซิร์ฟทนได้ไม่ได้เป็นกูกูก็ด่า
แอดแอด
ไอ้เหี้ยกวนส้นตีนขนาดนี้อ่ะ
แอดแอด
มาดิ
แอด
โอ้ยทำไมแอดต้องยิงวะ
เลขสองอยากโดนยิงอ่ะ
พี่
ผมจะเก็บของ
ไอ้เหี้ยมันมันไม่ใช่แอดมัน Meliodas ไอ้เหี้ย
เออมีเรียวดัน
มันไม่ใช่แอด
โอ้ไม่
นั่นแหละยิง
เออแอด
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ผมพี่ยิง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 
มินดีๆที่ไหนก็จะมาทำผู้เล่นแอดมินเด็กอ่ะ
ไอ้เหี้ยคน stream อะนะ
มาดิมาดิกูอยากกูอยากโดน
ครับ
บอกว่าอย่ายิงพี่อย่ายิงมีคน
ยิงอ่ะ
มึงมา
ยิงพี่แล้วใครยิงไม่รู้น่ะ
สัตว์นรกไอ้ที่
โอ้ย
เอ้ยไอ้ไอ้เหี้ยที่มันใส่เดนามะใครยิงกูวะ
โอ้ยยิงกู
นี่ไงฟาร์มนะ เฮ้ย เฮ้ย มันเป็นกล้องงี้ก็ได้เหรอ
ทำไมมึงต้องตบเด็กวะเหี้ยกูไม่เข้าใจว่ะ
สวัสดีครับเมริโอ
มึงมากับกูมาเอา
มันไม่มีใคร
ดัส
กระจอก
กล้าด่าผมเว้ยเพราะมันเห็นว่าผมเป็นแอดมินครับ
มาไอ้โง่
กูว่ามึงโดนเม็ดเดียวตายเนี่ยไอ้เหี้ยเอาไม่เอาไม่เอากูไม่เอากูไม่เอากูไม่เอา
เนี่ย อะ อะ ไม่เอาเหรอไม่เอาแต่กูเอาใครมันยิงกูนักหนาวะมันสะกิดไม่หยุดเลยไอ้หนูเองไม่รู้แต่ที่ต่ำที่สูงอะได้ กระสุนกูหมดกูเอาไซเลย
เวลา โอ้โกงเกินมาดิ
ปืนสั่งตายอ่ะ
ยิงกูทำไมฮัลโหล
ปืนสั่งตายอ่ะ
เล่นปืนไฟเพราะว่าไอ้เฮียแม่งปืนเฮียก็ไม่รู้
กูว่าอยู่อีกมิโยนะอย่ายิงผมพี่
โอ้ย ไม่สบายมาแกล้งเขาอีกหรือว่าที่กูไม่สบายเพราะคนสาปแช่งเยอะวะ
ทำไมต้องตกกลุ่มวะกูไม่เข้าใจเลยไอ้เหี้ย
แบบไอ้เฮียภูมิมึงแกล้งกูอ่ะกูขอให้มึงไม่สบายอ่ะเป็นงั้นนะเปล่าวะ นี่ไงขอปืนไซใช่ไหม ไซกู damage ล้านหนึ่งนะ
มาดิเย็ดแม่
ไซกู damage ล้านหนึ่งนะมึงขอผิดกระบอกเปล่า
มาดิเจ้ากล้วยมึง
เอาดิเพื่อนสู้ๆเพื่อนเราเชียร์เพื่อน
นี่ย่อเหรอ ผมผมจะแกล้งดีกว่าเขาจะหมดความอดทนนะ
ว่าเดี๋ยวกูจะเข้า
ให้ไซ
โอ้
กูนี่
ออฟก็อต
ยยิงทำไมวะไอ้สัตว์เลย
แม่งก็ชั่วจริงว่ะ
ไซออฟก็อต
เริ่มแล้ว
ศูนย์มาขึ้นเองเด้อประเดี๋ยวซัด
เดี๋ยวนี้ผมเลิกใช้
โอ้ย ไอ้เหี้ยเอ้ยเขาเริ่มไม่ไหวกันแล้วว่ะ
หัวร้านแล้วแอน
มาซื้อกระสุนแป๊บ
อย่ายิงดิโยมเจ็บ
เขาเริ่มไม่ไหวกับผมแล้วว่ะเอือมอ่ะเด็กเริ่มเอือม
น่ะ
damage
อ่ะ
damage หมื่น damage หมื่น damage
มัน
damage
หมื่น
damage เท่าไหร่ไม่รู้ไอ้เหี้ยยิงกูนัดเดียว
หมื่นไร
เออนัดเดียวกูวูบเลย
เฮ้ย ใครไว้แม่ปืนมันไล่ยิงนัดเดียวนะใครวะ
นี่ไง ขอไซเหรอใครมัน
เหี้ยปืนเหี้ยนี่ก็อย่างแรง
ไอ้สัตว์ใครเหี้ย
เอาปืนไปได้
เลยสัตว์
ยิงพันหนึ่งนัดเดียวตายเลยปัญญาอ่อนปะเนี่ย
ยิงนัดเดียววะ นี่ กวาละวาดเอ้ยเริ่มด่าผมแล้วเริ่มด่าผมแล้วเหี้ยคิดถึงเสียงเด็กวอซีด่าโอ้
ไอ้นรกทั้งหลาย
เฮ้ยมึงบ้าไปแล้วเหรอเฮ้ย
โห นี่ไงคิดถึงคิดถึง
สวัสดีสวัสดี
เชื่อป่ะระหว่างที่ผมแบบไม่สบายแล้วผมนอนแบบ
โหลแอดเอาบอลมายิงดิบอลมายิงดิ
เออเฮียมึงเข้ามาแจกของแจก
ทำคลิปไม่ได้อะผมนอนแบบ
มิโลดัส
เฮียอะไรพอว่ามึงไล่ยิงเขาปืนยังระเบิดแรงที่ผายเลย
เฮ้ยวันนี้นอนไม่โดนด่าเลยนอนไม่หลับอ่ะ ผมเอาตีนไก่หน้าผากแบบเมื่อไหร่จะโดนด่าวะ
บอลมายิงดิมิโลสเปกรัก
อยากโดนเด็กด่าจังคิดถึงคิดถึงคือวันนี้โดนด่าแล้วแบบมีความสุขอ่ะปกติ
ใช่เกอร์ป่าวะ
ขอโทษขอโทษนายขอโทษนาย
จะเครียดนะเวลาโดนด่า
ไอ้ภูมิไอ้สัตว์หนึ่งกับกูไหม
คิดถึงเด็กวอตีจังเลย
โอ้มันยิงกูแล้วมันยิงกู
กูคิดถึงพวกมึงมากเลยเจอกูวันละวาด
ไปรวมยิงแม่งเลย
เออคิดถึงพวกเองจริงๆเองคิดถึง
มิโลดามิโลดาพี่เอาบอลมายิงดิพี่ พี่จะไล่ยิงเขาทำไมเขาเจ็บเหมือนกันเขาก็มีหัวใจนะเว้ย
เฮ้ย นี่ไง ไล่ยิงเขาทำไมพี่ขอโทษได้ไหมอ่ะพี่คิดถึงพวกเอง้อ่ะ
จริง โอ เขาก็มีหัวใจไล่ยิงเขาเหมือนหมูเหมือนหมาเนี่ย
โอ้โห
ไม่ได้ยินเราหรอกไอ้เหี้ยมัน
ไอ้เหี้ยเอ้ยพูดแล้วกูรู้สึกผิดเลยอ่ะกูไป
เหี้ย
ปิดเสียงพูดไว้
ดีกว่าวะ
คนเราก็มีความรู้สึกเหมือนกันนะมันจะวัดไปไหนโอ้โห
พี่ขอโทษแล้วกันน้อง
มานี่ดีเหี้ยมึงออกมาใหม่มาไอ้เหี้ยมึงออกมา
<laughs> อยากจะร้องอ่ะเขาพูดแบบนี้
ขึ้นแล้วกูขึ้นแล้ว
ไอ้เหี้ยเอ้ยเสียใจอ่ะต้อง
กูขึ้นแล้วออกมา
เอากูหลุดจะบอกว่ากูหลุดอ้าวหลุดอีกแล้วไอ้เหี้ยเอ้ย อ่ากูจำพาได้แล้วเออแล้วก็ใครที่โดนผมแกล้งอ่ะอย่าลืมทำให้หายแอดมินด้วยนะเอ้ยรู้สึกผิดเลยก็พูดมาว่ามึงไม่ได้ยิงเขาเหมือนหมูเหมือนหมามึงทำเกินไปหรือเปล่า เอ้ยแต่ผมจะบอกให้แอดมินเนี่ยชดพวกคนที่อยู่ใน map No Drop อันนี้เยอะๆนะเพราะว่าอันนี้คือผมเล่นสุดเพราะว่ามันอยู่ใน No Drop ไงผมก็เลยไล่ยิงเขา แต่ว่าถ้าถ้าไม่ใช่ No Drop เนี่ยผมจะเป็นพลซุ่มยิง มาพลซุ่มยิงพร้อมแล้ว ดูจากภาพต้องกดเข้า map หลายรอบอุ้ย No Drop หลุดหมดเลยเหรอ เอาดี เย้ยกูคนเดียวทำเซิร์ฟหลุดทั้งเซิร์ฟเลย เป็นคนดีเหมือนเดิมจริงแม้แต่ไม่ได้ทำคลิปตั้งนาน คนดูบอกกูเชื่อแล้วมึงฟิตจริงๆไอ้เหี้ยเอ้ยทำเขาขนาดนี้ขอโทษจริงๆแล้วทุกคน ผมไม่ได้ตั้งใจจะแกล้งทุกคนนะ นี่ขนาดไม่ตั้งใจนะไอ้เหี้ยถ้าตั้งใจขนาดไหนวะเนี่ย เฮ้ยเป็นปืนพ่อค้าตู้ดีดีปืนพ่อค้าตู้ ไอ้นี่แหละการมึงหลุดมาเดี่ยวนะ วิไอ้เหี้ยกระสุนหมด นี่นี่ ฮะ ยู เอ เอฟ เวนเอ้ย ไปดักฆ่าคนก่อน ไอ้เหี้ยนายแอดมินมันอะ มันแอดมินป่ะทุกคนผมหาบอสก่อน ปูนปูนฉึกฉักฉึกฉัก ขอฟาร์มบอสดำให้ทุกคนดูหน่อยละกัน มันจะมีป่ะวะผมว่าคนแม่งจับจองไปหมดแล้วอะ เพราะว่าตอนเขารีเซิร์ฟมาคือแบบ คนกระจุกกันตึมอะ ปูนปูน แบบนี้มีกี่คนโอ้โหได้อยู่ได้อยู่ อืมเฮ้ย วิจีน้องของดีนะโอ้โหเฮ้ยล็อกหัวแม่ง ถ้าวิ่งอยู่แม่งยิงไม่โดนเลยอะ ซุ่มยิง รอครับ ว่าแต่ปีกกูมันเด่นขนาดนี้ใครจะไม่รู้วะ นี่ไงโอ้แรงมากปืนลุงตู่แรงมาก เหี้ยแรงเกิน ปูนปูนจิกจักจิกจัก ใครก็รู้ว่าของโกงว่ากลัวนี้แล้วกันเพิ่มความเนียน เอาปืนลุงตู่ไปยิงเขาแล้วเดี๋ยวเขารู้ว่าเอาแอดมินมาแกล้ง ชิป เอฟ เจ็ด ต้อง เอฟ เจ็ด ไว้ตลอดนะเพราะว่าอันนี้คือผมก็ตายได้ทุกเมื่อเหมือนกันนะ มีคนตรงนี้มีคนตรงนี้เอ้ยเกิดมาเก็บของนะ หาล่าบอสดีกว่าผมไม่อยากแกล้งคนเซิร์ฟ drop เลยผมแกล้งพวกคนเซิร์ฟ drop แล้วรู้สึกผิด จริงๆมันก็รู้สึกผิดทุกเซิร์ฟแหละอืม แต่กูด้านแล้วไง มันตายด้านอะ ตรงไหนวะ อันนี้ไม่มีบอสดำ อันนี้มีบอสดำหรือเปล่า คือบอสดำผมพูดเลยแม่งของ rare จริงไม่หายากชิบหาย ตอนนึกสภาพคนไม่มีวิ่งเร็วแบบผมดิ แต่กูก็ไม่รีบเปิดคลิปเนาะ เฮ้ยมีคนฟาร์มอยู่มีคนฟาร์มอยู่ เฮ้ยอ๋อเขาฟาร์มอย่างงี้ โทษทีนะหนูแต่พี่ฟาร์มไวอะดิ อ่ะไม่กี่นัดตายโอ้ดูมัน drop ดิ ไม่คุ้มค่ากับที่ฟาร์มเลยเวยเด้ยไอ้นั่นบอกกูยิงตั้งนานไอ้นี่มายิงสามนัดตาย มีแจก จี ซี แต่โอ้โหเฉพาะคน on ไหมเฮ้ยเอ้ย ดีนะผม on อยู่ได้ จี ซี ตั้งห้าร้อยไม่ช่วยก็ยิง ไม่ช่วยยิงก็มายิงคนอื่นโอ้โหกูหลุดอีกแล้วเฮียเอ้ย ครับพิมพ์ถ้ากูรู้สึกผิดเลย เดี๋ยวไปแกล้งคนชิงธงต่อวันนี้ เราจะเป็นตัวร้ายทีเราต้องไม่มีหัวใจเว้ยภูมิ เอาหน่อยวะ แต่ว่าไอ้วิ่งเร็วแล้วหลุดอ่ะมันเป็นปกติอยู่แล้วครับทุกคน ต้องกดทรโขงใช่ไหม แต่ผมดูก่อนว่าชิงธงอันไหน มันพิมพ์ว่า ชิงธง ต้องเอาโทรโข่งไปนะ มันคืออะไรวะทุกคนมันจะชิงธงผมจะรู้ได้ไงนี่ ประกาศเขาบอกให้ไปโนแลอ๋อ เดี๋ยวผมเลื่อนดูแป๊บคำสั่งเสกบอส กลับมาวันแรกไม่งเอ้ยรู้สึกผิดว่าไปทำเขาเกิน ชิงธง นี่โอเคเจอละ ใครไม่เอาในเซิร์ฟอดนะครับ เซิร์ฟทรโขง อันนี้เหรอวะทุกคนทรโขง ใช่ไหม ชิงธง ธงโนแล อะ ชิงธงโนแลปูนปูนกูเปิดก๊อตได้เป้าวะ เออแต่ผม โอเคเซตห้าสิบได้โนแล แจ๋วใส่เซตให้วิ่งหนีทั้ง map อะให้คนด่าเล่นดีกว่า ผมว่าน่าจะโดนด่าประมาณนี้ มึงจะเปิดชิงธงทำเหี้ยอะไรมึงเปิดมาแล้วมึงมึงมา มึงมากวนตีนพวกกูอย่างเงี้ย กระสุนอะไรวะ เอ ดับเบิลยู เหรอถามจริง โอ้ เอ ดับเบิลยู จริงด้วยผมว่าแล้วเซิร์ฟเวอร์นี้เขาเป็นอะไรกับกระสุน เอ ดับเบิลยู วะชอบเหลือเกินอะ ทรโขงทรโขงกูมันกากอะวะทำไมไม่มีใครสนใจเลย ชิงธง โนแลฟอร์ตี้ แจกของ มาด่วนเออต้องเขียนงี้ดินี่ อ๋อ ผมรู้แล้วไอ้เฮียทรโขงกูมันกากมันพิมพ์มันพิมพ์แบบไอ้นี่ไม่ได้ให้คนอื่นเห็นนะไอ้เฮียเอ้ย ทำไงนะ ชิงธงมันเขียนว่าอะไร
มันมันเอาเซตจากตรงไหนครับ
ปึ๊บ โอเค ครับ
โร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  ไอ้เหี้ยโดแลพ่ออยู่
ร้อยแปดสิบอึ๊บเอ้ยมา ชิงธงเริ่ม เสียงหูฟังช็อตเนี่ยหูฟังกูหลุดใช่ไหมนี่ โอเคไม่เฮ้ยมันหลุดหรือเปล่าวะ ขอไปเอาธงก่อนละกันขอเล่นจิ๊กตัวก่อนไปขโมยธงก่อนละกัน ผมว่าผมมีแววได้เปลี่ยนหูฟังใหม่เว้ยเพราะหูฟังผมมันชอบหลุดกูก็ไม่รู้ว่าคลิปนี้มันจะได้ยินเสียงหรือเปล่า นี่ไง ขอเก็บเลยละกันเชี่ยคนมาแล้วว่ะเซนห้าสิบ โกโก้กลัว แต่ตัวละครผมโกงนะผมบอกเลยผมไหวชิว เฮ้ยเอาดีเอาดี ไม่ตายหรอ ตัวละครกูมันโกงกี่โมเนี่ยไอ้เหี้ยไม่ตายยิงเข้าหัวแล้วนะ อุ้ย เฮ้ยอ๋อกูลืมไปกูมีล็อกหัวแล้วจะไปกู กูจะหนีทำไมวะเนี่ย นี่ไง ทำไมนี่ตายไหมนั่นมันไม่ตายวะลืมไปตัวเองมีล็อกหัวไอ้เฮ้ย แล้วภูมิจะกลัวอะไรถ้าภูมิมีล็อกหัว อุ้ยใครยิงกูวะอย่าทำกูอย่าทำกู กูมีปั๊มยาออโต้อีกนะ ไม่ได้มีแค่ล็อกหัว เฮ้ยผมว่าผมไหวว่ะ ผมมีแบบอ๋อ นี่ไง เฮ้ย โอ้โหมันโถมกูเป็นร้อยเลยมาฟาด
เนี่ยเพชรมาจากไหนกันนะ
นี่ไงเข้าหัว
ไอ้เหี้ยแม็กก็ไม่แจกให้กูไอ้สัตว์
อุ้ย อุ้ยไอ้เหี้ยเข้าหัวไม่ตายผมว่าผมต้องเล่นกลว่ะ ทำไมเข้าหัวไม่ตายวะ หรือว่าตัวละครมันเก่งนั่นไง คือเซิร์ฟเวอร์นี้ควบปืนห้าสิบยิงหัวไม่ตายเอ้ย ปรับเสียงก่อน เสียดายจัด โอ้โหมันเข้าไปแล้วอ่ะไอ้เหี้ยเอ้ยมันทำงานเป็นแคนเป็นแก๊งอ่ะ ปึ๊บ ปึ๊บ เดี๋ยวผมจะเริ่มเล่นเหี้ยตอนที่ธงเวลาใกล้หมดนะครับ ผมจะวิ่งไปเก็บธงแล้วก็วิ่งหนี ให้คนแม่งด่าเล่น อ่าล็อกหัวต้องทำงาน เออ อย่าล็อกมั่วสิลูก ไอ้หนู
ยิงโล่ยิงโล่ช่วยกูยิงโล่ช่วยกู
ไอ้หนู
เอาธงเอาธงเข้าไปเอาธง
เฮ้ยเอาว่ะ
เอาธงเอาธงยิงกูไปไป
ธง ธงเสียแล้วครับโอ้ย
โอ้ยเย็ดเยอะเกิน
ล็อกมั่วจัด
เฮ้ยมันตีกัน มันตีกันมันยิงกูหาแม่มึงยิงเอาธงดิไอ้เหี้ยมันตีกัน
อ้าวเยี่ยมด่าแม่กันแล้วครับทุกคน
ไม่ใช่มันตีหรอกมันตีไม่ได้แต่มันมันเอาใครยิงกูวะยิงกันยิงเอาตัวนั้นเอาไปธงก่อนธงก่อน
ขอก็กลัวก่อนไปเอาธงก่อนธงเวลาจะหมดละ
อันนี้เปิดเปิด
เอาธงดิเกินก่อน
กูไม่ได้ล็อกหัวละ
เอาไม่ยิงกูหาพ่อมึงดิ
ใจเย็นน้อง
ใครยิงวะไอ้เหี้ย
ใครยิงกูอะกูบอกไม่เอาข้างในบอก
มันได้แล้วไอ้เหี้ย จะยิงกันจะยิงกันดิโอ้
ใจเย็นใจเย็น มันด่าพ่อกันยับเลยอ่ะ อ่ะกูยิงกูยิงกูยิงให้คนด่าเลยนะ
ไอ้เหี้ยเก่งแต่แม่งแม่ง ด้านไหนแล้วใครยิงไว้
กูยิง
เปิดรอบเวลา
ใครยิงกูวะ
พวกอ่อน
เฮ้ย
ฮัลโหลพี่เน่งอยู่ไหนวะมันตั้งโลบัสเนี่ย
อ่ะ เอาใหม่น้อง คนเรามีรอบแก้ตัวเสมอ ไอ้เย้ย
ยิงเขาดูได้มันยิงเขาดูยิงเขาดูมันเนี่ย
กูไปยิงมันกูโดนด่าเฮ้ยกูโดนด่าเฉยเลยอ่ะมันด่ากันทำไมอ่ะ
มึงก็ตี้กันดิ
คนไทยด้วยกันรักกันดิวะ
เอ้ยเลือกยิงไหนได้
ไอ
ไม่มีอยู่แล้วสันติอ่ะ สันติไม่ใช่ทางออกสำหรับเลือดนักสู้แบบเรา หูของฟูๆเลยอ่ะ ที่หนึ่งมันได้อะไรวะทุกคนผมอยากรู้ว่ะ ผมต้องลองเก็บธงหนีละ ชึบชึบ นี่ไง พี่ชายไปไหนอะ มึงจะไปไหนอะ
แม็กหมดแม็กหมด
อู้อยากเก็บ
แม็กหมดแม็กหมดไปแล้ว
นี่ไงธงแตก ธงกูธงกูเอาไอ้เหี้ยธงกูมึงจะไปไหน เอามาหนีเอามาหนี เอามาหนีเอามาหนีธงกู เฮ้ยกระสุนหมดอีกชีวิตลำบากลำเค็ญเหลือเกิน โอ้เต็มเลย เฮ้บหัว โอ้ เฮ้ยมันมีโอ้โหมันมีแทงกูกูเซิร์ฟเวอร์นี้มีแรงมาก กูตายไม่พักเลยว่ะไอ้เฮ้ยเอ้ยนูบตู่แม่งไม่ช่วยกูเลย
เฮ้ยมึงก็เอามันดิ เฮ้ยธงก่อนธงก่อน
เอาธงก่อนเอาธงอย่ายิงกันเอาธงก่อนเอาธงก่อน
เอาธงเอาธงปาปาเพื่อนเพื่อนเอาธงเพื่อนเพื่อนยิงกันเพื่อนเพื่อนเอาธงเอาธงมาดิมาดิ
เฮ้ยเขาช่วยกันว่ะทุกคน เชี่ยเอา
ปาปาปา
เฮ้ย
ธงก่อนโคตรสามัคคีอ่ะ
เอาธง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 
แต่ไม่ใช่กับกูอะดิกูมันแบบคนคนส้นตีนอ่ะ
อย่ายิงกันเอาธงเวลาจะหมดแล้วไปไป
เฮ้ยอย่ายิงผมดิให้ผมได้ของก่อนที่
ใครห้ามยิงแต่กูยิงอ่ะ
เอาธงเอาธงเอาธง
โอ้โห
โอ
ผม้เพิ่งมาเล่นเนี่ย
เอออย่ายิงกันเฮ้ยเหี้ยไอ้ว้าไปตัดวะ
ผมขอของก่อนดู
เฮ้ยมีคนว้า
ไอ้คนว่า
เฮ้ยมีคนว้ามีคนว้าแอดมินเมา
มันไม่มีครับมันไม่มีคนว่าป่ะ
โอ้กูจะเสียนี่แล้ว
ไอ้เหี้ยแม่งว้าไปไกลเลยสัตว์
นี่ไงใครวะไม่มี
เฮ้ยอย่ายิงดิ เงาโดนกันดิ
เอ๊ะ อีกตรงอะไร อีกตรง
ไอ้เหี้ยว้าไอ้เหี้ยว้า
ไอ้เหี้ยที่วะ
ไอ้เหี้ยว้า
เฮ้ยมันไม่มีใครวะไม่หนู
ควยว้า โอ้มึงเอาวามเล่นเกินโอ้มึงว้ามา
โอ้
ธงอ่ะธงอ่ะลูกพี่
มาเบลธงมาเบ
ไอ้เหี้ยแม่ง
ยิงธงดิ
ลธง
ว้าม
ใครเก็บธงกูไม่เก็บ
ไอ้ใครว้ามไอ้สัตว์
ใครวะไอ้สัส
ยิงธงดิเฮ้ยยิงธงช่วยกันดิ
ยิงธงอะไรไม่ยิงยิงคนเว้ยอุ้ย
ธงแตกธงแตก
เฮ้ย ใครยิงธง ใครยิงธงกูไม่ยิงเว้ยกูยิงคนเว้ย ตาย
เอพีเอสดับปะ
ตาย มึงอย่ามัวได้เก็บธงดิยิงคน
แม่งว้ามเฉยเหี้ย
มึงเอพีเอสดับปะ
อุ้ยมันจะตายแล้วครับ อุ้ยตาย โอ้มันเก็บธงกันไวยังวะ มันมีเทคนิคเก็บเป้าวะมันเก็บกันไวชิบหาย อุ้ย หูตีข้างบนแม่ง หุยที่นี่ช้ำตึกจัดอะ ผมต้องเร่งความเร็วครับเพื่อเอาธง
มึงไปเอาธงที่ไปยิง
ธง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 
เย้ย
ไอ้ธงธงโดดลงมาธงธงนายใครได้ธงมาโดดลงมานี่ดิ
เอาธงก่อนเอาธงก่อน
มึงก็ไปเอาธงที่ไปจะยิงกูทำไม
โหล
ธงโดดลงมาธง
เออไอ้เหี้ยธงไงสัตว์มันจะได้
โอ้ ธง
ธง
ได้แล้วนะไอ้เหี้ย
ไอ้เย้ยไม่ได้ธงอีกแล้ว
เรียบร้อย
โง่โอ้ยเหี้ย
อ่ะโอ้กูไม่
แม่ง
แม่งยิง
ได้ธงเลย
ตาย
ดิ
ไอ้สัตว์มาหีตุ๊ด
เหี้ยแม่งวาร์ปไอ้สัตว์วาร์ป
เดี๋ยววิสุดท้ายผมจะระยำแล้ว
กูเสียใจว่ะไม่ได้ที
เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะระยำแล้วผมบอกเลยเดี๋ยวแม่งเจอ
เอ้ยตาแรกใครได้
ชนะมันได้แล้ววะ
กู เป็นคนดีมันไม่ได้แล้วไง ขอซะหน่อยแล้วกันวะรอบก่อนกูก็เฮี้ยไปแล้วเสียดายผมไม่มีเดฟล่องหนเว้ย
ไปไม่ได้
ทับแฟก อันนี้เอายี่สิบวิ
เฮ้ย
กวนส้นตีนเลยยี่สิบวิ
สาม สอง
ปูน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยวัดได้ไงอ่ะ
เด็กแอดมินเหรอ
<laughs> วางได้ไง
โอ้
ตัวนี้แล้วดิ
ยี่สิบวิอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตีปะตีปะ
เออโกโก้
โหลแอดมินฮัลโหล
ก้าไปแล้วจ้า
แอดมิน
ตามไม่ให้คนด่าพ่อเลยอ่ะ
ทำไมทำไมแอดต้องวาร์ปไป
ปุ๊บ โอ้โห ของฟรีนะป่าไอ้เหี้ย เดี๋ยวว่าทรโขงรอบนี้ผมผมจะกวนส้นตีนผมจะตั้งเวลาประมาณสามชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ย กี่หูอ๋อมันได้พวกนี้เว้ย เชี่ยชิงธงของดีว่ะ สมมติว่าการใหม่ ไอโฟน สิบสอง มา ชิงธงมารอบสุดท้ายความบันเทิง ไปให้สุดแล้วหยุดที่โดนด่า มาชิงธง ทับแฟก สาม อันนั้นเท่าไหร่วะ หกร้อยอ่ะสิบนาทีชิงธงสิบนาทีมาดิ
เอ้า อะไรของมึง
กันเองกันเองเนาะ
อะไรวะ
อะไรวะ
ชิงธง
อย่ายิงอย่ายิงอย่ายิง
กูงงไอ้เหี้ยกูงง
อ่ะชิง
ไปไปไป
เฮ้ยอย่ายิง
ธงสิบ
ไปไปอย่ายิง
ยิง
กันเนี่ยไอ้เหี้ยอะไรวะ
อย่ายิงอย่ายิงอย่ายิงอย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิง
ชิงธงสิบ
เออเมื่อกี้
ยิงยิง
นาที
อะไรวะ
คนละธงก่อนดิ ฮะ
เออให้ได้คนละ
ยิงกันมั่ว
ชิงธงโคตรนาน
ธงก่อนดิเฮ้ย
ธงเอาธงก่อนดิธงอ่ะ
อ่ะ เออก็ก็กลัวอย่าทำก
เหี้ยแม่งเอามีดไล่ฟันกูเฉยเหี้ยอะไรวะนีู่
เฮ้ยหาตี้ครับหาตี้ตี้หน่อยครับหาตี้ หาตี้ครับตี้หน่อยครับ
อย่าทำหนู
เอาตัวแล้วไงโพเทงหมด
หาตี้ครับหาตี้หาตี้
นี่ไง
อ้าวมันได้ธงมาแล้ว
มึงเจอ ล็อกหัวกูดิ
ไอ้ยิงเพื่อไอ้มึงจะยิง
ยังไม่เอาอยู่ไอ้
ถ้า
เพื่อ
เหี้ยมึงก็ใจเย็นดิ
คนน้อยกูล็อกแม่นด้วยจ้าจู้ตาตายนี่ไงล่ะ
ไอ้จะยิงกูกูอยากไอ้ธง
ถ้าจริงตรงมันไม่ดูเวลากันเลยอ่ะสิบนาทีเอ้ย
ไอ้เหี้ย
เอาธงหายไอ้ธงโดดล่างเฉย
ผมเป็นคนซุ่มยิงอย่างระยะไกลแล้วกัน
ไอ้ธงมันจะแตกธงมันจะแตก
ผมก็ลองให้ดูนะว่าชิงธงกันได้อะไรอ่ะ อุ้ยเชี่ยแหลก
เอาธงดิเอาธง
ทำไมกูแหลกวะ อุ้ยมันล็อกอะไรของมันน่ะ
แตกแตกแตกธงแตกไอ้ใครได้ธงไอ้เหี้ยเอาธงมาดิ เอาธงไปไหน
ปูนปูน ขอธงแดงครับขอธงแดงครับ
เอาเหี้ยกูเก็บธงไม่ได้เหี้ยกูเก็บธงไม่ได้กูเป่ากูเต็ม
ใครยิงกูอ่ะ นี่ไงตาย เพลงดาบนี่ไงสัตว์เจอวิชากระบวนท่าที่สามร้อยแปดสิบ
เฮ้ยใครฟันมั่วจังวะไอ้เหี้ยมึงจะฟันกูกูยังไม่ได้ธงเลย ไอ้ธงธงร่วงู
อะจ้
ไอ้ธงธง
โอ้ไอ้เหี้ยเอ้ย
ตายตาย
ไอ้เหี้ยธงสองอัน
เพลงดาบผมไม่ได้ใช่เลยผมตายก่อน
ไอ้ธง
เฮ้ยแอดแอดมันปรับแอดกูถามมึงแต่รู้ว่าแอดมันปรับเหี้ยยังไงวะ
ธงสองอันไอ้เหี้ยเอ้ย
ทำไมธงสองอันอ่ะ
มันบั๊ก
มึงดูเวลาที่ปรับอะไรเนี่ย
แปดนาทีเนาะโอ้
โอ้
มึงพับเพื่ออะไรวะ
เด้งได้เด็กร้านเกมเลยพี่
เอ้ย
ไอ้ไอ้ที่ได้ธงให้มันไปก่อนให้มันไปก่อนไอ้ที่ได้ธงให้มันไปก่อนเลยให้มันกินไปก่อนเลย
โอ้แปดนาทีอ่ะ จะตีกูกูไม่ได้ธง
เออให้มันไปก่อนให้มันไปก่อน
อย่าตีกูกูไม่ได้ตรง
เกรงใจเด็กร้านเกมหน่อยเกรงใจเด็กร้านเกมหน่อยเวลาจะหมดแล้ว
เกรงใจอ่ะเดี๋ยวกูว่าใหม่อะ
ให้มันไปก่อนเลยเฮียใครได้ธงให้มันไปก่อนเลยตั้งเยอะนาทีน่ะ
แตก สิบวิอะ ไอ้เหี้ยเอ้ยปรับเวลาซ้ำไม่ได้อ่ะไอ้เหี้ยเอ้ย
ขึ้นไปยิงขึ้นไปยิง
สิบนาทีแล้วสิบนาทีเลยอ่ะโอ
ไปดิบุกยิงบุกยิง
เฮียยังไม่ได้ธงเลย
้ อะบอกว่ามึงเกรงใจเด็กร้านเกมบ้างดี
แม่งฟันกูก่อนแล้ว
เวลามันจะหมดอ่ะ
มันกูได้ธงดิ
เวลามันจะอ่ะเจ้า อาตาย ไอ้เหี้ยสิบนาทีก็นานเกินจริงว่ะทุกคน
พวกกูแหลก
ไอ้เหี้ยโดนเด็กด่าเลยสัตว์เอ้ย
โอ้ยธงมันอยู่ข้างในอ่ะไปยิงธงดิโอ้จะบาคันเลยวะ
ใจเย็นน้อง อืมผมว่าของเกียร์อะไรมาได้ปะวะตู่ตู่ได้ไหม
โอ้ยอย่ามาเล่นได้แบบนี้นะ
<laughs> กูไปเล่นเดิมแบบนี้อ่ะ <laughs> ชิงตรงสิบนาที
ยังไม่ทำเฮียอะไรกูเจ๋งเลย เอาธงดิ
เย้ยนานจัดอ่ะ
ก็มึงยิงกันอยู่นี่มึงไม่ไปยิงธงวะยิงไอ้ธงวะ
มายิงกันอยู่นี่ทำไมไม่ยิงธง
ยิงกันอย่ายิงกูอย่ายิงกู
ชิงธงสิบนาทีให้ตายเถอะ
เออไปยิงธงเฮ้ยมึงไปยิงธงดิมึงจะไป
อ่าเย้ยเวลามันเหลือหนู อุ้ยนี่ช่ำมันนี่โอ้ตายเลยก็สำหรับใครนะที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะอันนี้ก็แค่ simple เดี๋ยวเราเจอกันอีกยาวๆผมคิดของเกียร์ไว้เต็มไปหมดนะก็เจอกันคลิปหน้าส่วนคลิปนี้ผมไปแล้วบ๊ายบายและใครที่โดนผมแกล้งอย่าลืมทักไปเอาของด้วยนะครับบ๊ายบาย